วันนี้จะพามาแอบดู มาจอบดูฝรั่งทำงาน งานอีกอาชีพหนึ่งที่รายได้ดี แต่ต้องมีความขยัน ขยันหยัง ขยันในการเดิน คุณแข็งแกร่งแข็งแรงแค่ไหน ชอบที่จะเดิน การเฮ็ดงานอาชีพนี้บ่แม่นว่าจะตัดไม้เป็นอย่างเดียวนะ ต้องมีความชอบ ชอบในการเดิน ประมาณว่าเดินออกกำลังกายไปในตัวก็ว่าได้ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งอ่ะ เขาเดินเป็นแบบหลายๆ กิโลอ่ะ คือมันต้องเดินเนาะ เฮ็ดงานไปนี่มันต้องเดิน ก็คือตัดพวกกิ่งไม้ ตัดพวกต้นไม้ที่มันอยู่ตามไหล่ทาง หรือว่าอยู่ตามการเกะกะ หรือว่าขวางทาง ทัศนียภาพในการมองเห็นในการจราจรประมาณนี้ พามาเบิ่งฝรั่งตัดต้นไม้ สองข้างรางรถไฟ เป็นวิวมุมสูงเนาะ ว่าเขา ระยะการที่แต่ละหม่องแต่ละที่ที่เขาไปนี่คือใช้ระยะเวลาการเดินทางหรือว่า แล้วก็ป่าก็บ่แม่นว่าเป็นป่าที่จะสะอาดตา หรือว่าเป็นป่าที่เรียบง่าย ก็ต้องมีหินแหน่ มีนั่นแหน่ แต่ละหม่องก็จะแตกต่างกันไป แต่ว่ามันบ่ได้ตัดตลอดทางหรอก เพราะว่ามันก็จะมีบางหม่องบางจุดเท่านั้นที่เป็นป่า ก็เว้าง่ายๆ ก็คือต้องเดินทนน่ะ ต้องทนเดินน่ะ ประมาณนี้เลยอะ แล้วก็เป็นช่วงระยะการทำงานที่บ่ยาวนาน เป็นแค่ช่วงสั้นๆ เพราะว่ามันจะเฮ็ดได้เฉพาะช่วงซัมเมอร์เนาะ หน้าร้อนแค่นั้น ขนาดหน้าร้อนน่ะ เสื้อผ้าหน้าแพรนี่แบบ โอ้โห สุดยอด เพราะว่าต้องทำงานตั้งแต่เช้า แล้วก็เป็นช่วงอากาศที่หนาวเย็น ก็เสื้อผ้าหน้าแพร แล้วก็ต้องมาแบกเครื่องตัดไม้อันนี้อีกอะ บ่แม่นน้ำหนักน้อยๆ เนาะ พามาเบิ่ง เป็นวิวด้านบนเนาะ บนสะพานข้ามไอ้รางรถไฟ เขาก็จะมีรถเอาไปส่งแต่ละจุดแต่ละหม่อง ตามตรงใดที่มันมีแบบต้องตัดประมาณนี้เนาะ มันบ่ได้ตัดตลอดแนวทางไง มันก็จะตัดเฉพาะช่วงไหนหรือว่าตอนไหนที่มันมีต้นไม้ต้นเล็กต้นน้อยเกะกะขวางทางกั้นจราจร เป็นช่วงที่ต้องทำการซ่อมแซมดูแล หรือว่าต้อง คือเบิ่งความปลอดภัยก่อนที่ความหนาวหรือว่าหิมะจะมาเนี่ย เราก็ต้องเบิ่งความเรียบร้อยของสภาพข้างๆ การจราจร บ่ว่าจะด้านถนนหนทางหรือว่าทุกอย่างก็ต้องมีการดูแล มีการซ่อมแซม แต่ตัดอันเนี้ยมันบ่ได้ตัดทุกปี เพราะว่าตัดปีนี้แล้วก็อีกหลายปีจั่งจะได้ตัดอีก เพราะว่ากว่าต้นไม้มันจะสูงขึ้นมาอีก ก็ใช้เวลาคือกัน แล้วก็เป็น มีความคิดว่านะ เคยเห็นไอ้ตรงที่เขาเฮ็ดเป็นไฟฟ้าแรงสูงเนาะ ขึ้นไปบนภูเขา เอ้า อันนี้ต้นไม้ช่วงระหว่างที่เป็นเสาไฟฟ้าเนี่ย มันคือเป็นต้นไม้คือเตี้ย ผู้ใดมาตัดอีหยังซี้ ก็เลยมานึกภาพ อ๋อ เขาก็ต้องเดินตัดแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่รายได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าคุณมีความแข็งแรง คุณมีความพร้อม คุณมีความชอบมากแค่ไหนที่จะทำงานนี้ ส่วนมากก็จะเป็นวัยรุ่นอยู่ เบิ่งหน้าตาประมาณ 20 30 อะ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะ ก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่ จั่งใดล่ะ เห็นแล้วเมื่อยแทน <laughs> เมื่อยเพราะหยัง เพราะเสื้อผ้า อากาศเนาะ อากาศมันเป็น ช่วงนี้อากาศหนาวแล้วเขาเริ่มเฮ็ดงานกันแต่เช้าพร้อม แต่ละมื้อแต่ละเว็นแบบใช้ระยะเวลาการเดินแบบเป็นหลายๆ กิโลนะ แบบ โอ้ สุดยอด สุดยอดจริงๆ ก็สมราคาแหละ พามาเบิ่งมุมสูง วิวมุมสูง รางรถไฟสองข้างทาง อันนี้เริ่มจะเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ